สวัสดีครับน้องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ทูสวัสดีค่ะ สวัสดี
ครับผม
ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับพวกเราสองคนนะคะ ที่กฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ ในวันนี้เช่นเคยนะคะ
ครับผม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นิดนึงนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะก็อยากจะเอารถดีๆ
ครับผม
ในแบรนด์ของ Toyota Corolla Altis
ครับ ปี 2015 นะครับตัว
ค่ะ
1.6 E CNG นะครับ เป็นตัวติดแก๊ส
ค่ะ
CNG จากโรงงานนะครับ ตรงนี้ก็ได้ในส่วนของความมาตรฐานไปนะ ไม่ต้องมาติดข้างนอกนะ ราคาขายอยู่ที่เพียง 359,000 บาทนะครับปี
9,000 บาทถูกต้อง
15 1.6 E CNG นะ
อือฮึ
ติดแก๊ส CNG Standard จากทางศูนย์
ค่ะ
Toyota เลย ตัวนี้ก็เป็นสีขาวนวลนะ ยังไม่ใช่ขาวมุกนะครับ เป็นสีขาวนวลนะ
ค่ะ
กระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะ ตัวนี้ ไฟนะครับก็จะมีส่วนของความเป็นโครเมียมด้านในนะ ตรงนี้นะจะมีคิ้วนะครับ
อ่าฮะ
ลึกเข้าไปในส่วนของไฟเลยในโคมไฟเลยนะครับ ตรงนี้โคมด้านในเป็นสีดำนะ เห็นไหมสวยงามเลยได้อารมณ์เรียบหรูนะครับ
ตาโฉบเฉี่ยวมากนะคะสำหรับตัวไฟหน้านะคะอันนี้อ้อมแจ้งก่อนเลยว่ารถคันนี้คือมันประหยัดน้ำมันและอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ติดแก๊สด้วย
ใช่ฉก ครับผม ครับ
เพราะฉะนั้นคือลูกค้าไม่ต้องกังวลเพราะว่าอันนี้ติดแก๊สมาจากศูนย์นะจ๊ะ
ใช่ ใช่ครับผม
เดี๋ยวพามาดูด้านข้างนะคะ ดูเห็นไหมคะล้อแม็ก
นะ ล้อก็จะเป็นแม็กเดิม standard ของเขานะครับเป็นแม็กขนาดขอบ
ถูกต้องค่ะ
16 นะครับสีจะเป็นสี silver นะครับ
ครับผม มาต่อนะจ๊ะนี่เห็นไหมคะตรงข้างแก้มนะคะ
ครับผม
เป็นมี ตัวนี้นะสัญลักษณ์นะคะ
นะ
VVTi เนาะแล้วก็ใน
เพจชัดเจนถูกต้อง
ใช่
ใช่ อันนี้คือผมกดรีโมทนะ
นึกว่าผีหลอกแล้ว
ผมกดรีโมทมาปุ๊บนะครับกระจกมองข้างมันจะ
อ่าฮะ
พับหุบเก็บเองนะครับ คันนี้ก็มาพร้อมฟิล์มแล้วนะครับ
ครับผม
ฟิล์มประมาณเบอร์ 80 นะ ก็ได้ลงความเป็นส่วนตัวพอสมควรนะครับสำหรับคนที่ชอบขับรถกลัวแสงแดดนะ ตัวรถค่อนข้างสวยงามนะครับ ไม่มีรอยบุบรอยชนรอยลักยิ้ม รอยข่วนแมวไม่มีเลยนะมานี่เพจ CNG ชัดเจนนะครับ เป็นเพจ standard จากทางศูนย์ Toyota ของเขาเลย มาในส่วนไฟท้ายบ้างนะครับ ก็ให้ดูคลิปข้างก่อนนะครับ Toyota นะครับเกือบทุกรุ่น
จ้าพี่
เกือบทุกรุ่นของเขานะครับ ตั้งแต่ปี 2014 ขึ้นมาก็จะมีครีบข้างด้านนี้นะครับ แล้วแต่บางรุ่นต่างกันไปจาก 3 ครีบ 4 ครีบก็แล้วแต่ประเภทรถนะครับ ไฟหลังสวยงามนะ เป็นทับทิมแดงสลับกับสีโครเมียมนะครับ
ค่ะ
เบลกระโปรงหลังเป็นโครเมียมทั้งบานนะครับ ลูกเล่นก็จะมีเซ็นเซอร์หลังนะครับนี่อย่างที่เราเห็นกันในมุมกล้องเลยนะ
จ้า สองจุดเนาะ
ใช่ครับ มีเซ็นเซอร์หลัง 2 จุดนะ เดี๋ยวมาในส่วนของภายในกันบ้างน้องอ้อม
โอเคค่ะพี่
น้องอ้อมนั่งด้านหลังเลย
โอเคครับ
สวยงามนะมาในส่วนของ
สวยงามพี่
แผงคอนโซลข้างประตูนะครับ ก็จะมาความเป็น two-tone นะครับ แต่ก็จะเล่นด้วยสีดำซะส่วนใหญ่นะครับ มาในส่วนคอนโซลกลางกันต่อก็มารูปแบบของ two-tone เหมือนเดิม คือจะมีความเป็นสลับสีเบจกับสีดำเริ่มต้นที่ตรงนี้เลยนะครับ คอนโซลด้านบนก่อนนะครับ ก็จะเป็นสีดำนะครับ
ครับผม
ผิวของพลาสติกคุณจะเห็นชัดเจนในมุมกล้องว่าค่อนข้างสวยใสนะครับ ไม่มีรอยมันวาวบ่งบอกให้รู้ว่ารถคันนี้ไม่ได้ผ่านการใช้งานหนัก มาในส่วนคอนโซลด้านกลางบ้างนะครับ ก็มีความเป็นสีเบจนะในส่วนของมุมนี้ก่อนนะครับ
คือมันตัดแล้วมันดูดีมากเลยพี่ถู
ถูกต้อง นะครับ เครื่องเล่นกันบ้างนะครับก็จะมีเนี่ยสังเกตว่าจะมีเกล็ดเม็ดสีนะของสีดำเมทัลลิกแต่จะมีประกายมุกนะครับ
ครับผม
ตรงนี้เขาให้
อ่า
ให้มานะโดยส่วนมากรถทั่วไปถ้าเป็นปีเก่าๆเนี่ยเขาจะเล่นเป็นสีดำทึบๆตัวเครื่องเสียงก็ใช้งานง่ายนะครับแต่ตรงนี้ขออนุญาตปิดเสียงไว้ก่อนนะครับ
อ่า ครับผม
ใช้งานง่ายนะครับส่วนพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย3ก้านนะครับสามารถเพิ่ม volume เสียงครับเปลี่ยน section เปลี่ยนโหมดได้ตรงนี้นะครับพวงมาลัย3ก้านนะครับจะมีตรงนี้เป็นพวงมาลัยหนังนะค่อนข้างกระชับนะครับมีให้ตัวนะครับเป็น soft touch นะครับวัสดุนะให้ตัวค่อนข้างดีเลยนะกดเป็นนิ่มมากๆเลยไอ้ตรงนี้
ถือว่ารถคันนี้นะคะเอาง่ายๆเลยว่าราคา 359,000 บาทเนี่ยผ่อนเริ่มต้นมันอยู่ที่ประมาณอ้อมตีง่ายๆเลยว่าอยู่ที่ประมาณ
ครับผม
6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองซึ่งราคาไม่แรงแต่ว่าดูสเปคดูสภาพรุ่นอย่างเงี้ยคือเหมือนกับขับแคมรี่เลยพี่เอาง่ายๆเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ นะครับความกว้างนี่คือค่อนข้างนั่งสบายนะ Altis นี่คือเป็น
โอ้ความกว้างดีมาก
ถ้าเป็นรถในคลาสซีดานของเขาถือว่าเป็นพี่และพี่กลางนะ
อืมพี่
อัตราเร่งนะครับค่อนข้างดีเครื่องยนต์ 1,600 นะครับถือว่าติดเท้าพอสมควรนะด้านล่างในส่วนกลางกันบ้างนะครับก็เกียร์ขั้นบันไดนะตามลักษณะของ Toyota แล้วนะครับเอกลักษณ์ของเขาเลยคือเกียร์ขั้นบันไดนะครับตรงนี้ก็เพิ่มความปลอดภัยนะครับในการใช้นะครับเกียร์ก็สามารถเลือกเป็นโหมด
อือฮึ
manual ได้นะครับคุณเข้ามาที่ตรงนี้นะครับคุณสามารถเล่นได้นะครับ Tiptronic นะสามารถเล่นเกียร์ change เกียร์ได้นะครับตรงนี้ผมความสวยงามมันต่อก็ เป็นดำ metallic นะครับเป็นดำ metallic นะตรงนี้ไม่ใช่ดำด้านนะคุณจะเห็นประกายมุกของเขาค่อนข้างชัดเจนนะครับตรงนี้ก็เป็นอะแดปเตอร์นะครับภายภาคหน้าคุณจะไปต่อเครื่องเสียงนะครับหรือจะอะไรสามารถอะแดปเตอร์ที่ช่องอันนี้ช่องเหลือนะคุณสามารถไป adapt เป็นอะไรก็ได้นะครับในส่วนของคุณจะเพิ่มเติมอะไรลงไปจุดวางแก้วกันบ้างนะครับก็สามารถวางแก้วได้2แก้วนะตรงนี้เป็น ตัวคั่นกลางนะสามารถเสียบมีล็อกของเขานะครับส่วนต่อไปจะขอพูดถึงในส่วนของเบาะกันบ้าง
อือฮึค่ะพี่ท
นะครับ คอูนโซลด้านหน้าดำไปแล้วมีสีเบจไปแล้วที่ไม่พูดถึงเบาะกันบ้างเบาะจะเป็นเบาะเบจนะครับทุกตำแหน่งที่นั่งเลยสีเบจนะครับเป็นผ้าสีเบจเดินด้วยด้ายสีครีมนะครับก็
เบาะเบจ ผ้า ค่ะ
อารมณ์ luxury นะตรงนี้ด้านบนของฝ้าด้านบนเนี่ยก็จะเป็นสีเบจเหมือนกันนะสังเกตดูลักษณะการเล่นลายของเบาะนะครับก็จะมีเป็นคล้ายๆเป็นลาย ไม่ใช่เชิงตรงนะเป็นลายแนวตรงดีกว่าแล้วแนวดิ่งตรงแต่ก็มีเล่นลายเล็กน้อยมาดูส่วนด้านหลังกันบ้างน้องอ้อมเป็นไง
นิดนึงสบายมากพี่ทูเมื่อกี้พี่ทูพูดไปแบบ จะหลับแล้วอ่ะคือข้างหลังสบายมากพี่ทูแผงประตูเหมือนกับข้างหน้าเดะเลยนะคะก็คือเป็นสีดำนะคะตัดกับสีเบจนะคะส่วนตัวเบาะเช่นเดียวกันเป็นสีเบจนะคะ
ครับ ใช่ นะครับกล้องซูมไปเลยนะ
กล้องซูมไปเลย
สีเบจคือถ้าสกปรกเนี่ยมันเห็นเลยหรือถ้ายับถ้าย่นเนี่ยคุณจะเห็นได้เด่นชัดนะครับแต่คุณดูคันนี้เนื้อสัมผัสค่อนข้างดีนะผมจับไปรู้สึกนุ่มนะ
อ่าฮะ ใช่แล้วค่ะ
มาในส่วนของพรมกระดุมนะครับที่เขาให้มาก็จะเป็นลักษณะของสีเบจนะครับก็จะ
นี่
matching กันกับทางเบาะนะครับแล้วก็ฝ้าด้านบนนะอ่ะคันนี้พอสมควรนะครับสำหรับ
อ่า ครับผม
Toyota Altis นะครับปี 2015 นะครับเครื่องยนต์ 1.6 ตัว E CNG นะครับติด
อือฮึ
CNG มาจากโรงงานเขาเลยนะครับตัวนี้เสนอขายในราคาเพียง 359,000 บาทครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ
359,000บาท ถูกต้องใช่แล้วครับผม
อ่ะ นั่งรถสักนิดหนึ่งน้องอ้อม
โอเคค่ะพี่ทู
แต่คันนี้ขอเน้นย้ำนะเป็นรถบ้านนะครับไม่ใช่รถแท็กซี่ปลดป้ายนะเน้นและย้ำเลยว่าไม่ใช่แท็กซี่ปลดป้ายนะครับผม maintenance ถูกนะดูแลรักษาง่ายนะครับอะไหล่ทดแทนค่อนข้างเยอะใช้แล้วสบายใจใช้คำนี้สำหรับคนที่ซื้อรถไปใช้จริงๆนะครับตรงนี้ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถติดแก๊ส
รถบ้าน ใช่แล้วค่ะคะ ถูกต้อง ถูกต้อง ครับผม
สำหรับวันนี้ทูและน้องอ้อมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ